หนึ่ง สอง สาม โอ้
ว้าวสุดยอด
ร้อน
ควันฉุย ควันฉุยฉุยเลย คนไหนคนไหน โอ้โห ขอบอกหน้าตาดูดีอ่ะ มันได้กลิ่นอ่ะเอา
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหนูจะพามากินหม้อไฟแบบที่ไม่ต้องใช้ไฟ สิ่งนี้นะคะ คือ Hidailao มันมาจากประเทศจีนคือแบบมันดังมากแล้วแบบมันน่ากินมาก แต่ว่าตอนนี้นะคะ เพราะว่าโควิด เราก็เลยกินแบบนี้มันไปก่อน หนูจะมารีวิว คือเขาบอกว่ามันง่ายมากนะ แค่เราแบบ
ขอชมรูปอย่าเพิ่งแกะดูขอดูรูปแบบแจ่มๆหน่อย
ใส่น้ำอ่ะ อันนี้นะคะ หนูเลือกมาเป็นสูตรผักรวม หม่าล่าผักรวม
โอ้โหเจ้าแม่หมาล่า มาเอง
โอเค ซื้อนี้มาด้วย ต๊อกกี่ ใส่เพิ่มไป ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง
อ๋อ กินแล้วมันจะหนึบๆใช่ไหมเนี้ย
ไฮไดเหลา ใช่หนึบๆเป็น ทำมาจากข้าว เรามาลองเปิดพร้อมกันเลยดีกว่า
ขอดูรูปหน่อยขอดูรูปหน่อย ดู packaging หน่อยครับ
อ่ะ
packaging โอ้โห
มีวิธีทำเรียบร้อยนี่
ดูดี รูปมีรูปด้วยนะครับรูป น่ากินแล้วต้องใส่อ c เซสซอรี่อะไรเพิ่มมาเนี่ยกุ้งเกิ้งอะไรพวกนี้ไม่ต้องไหมไม่ต้อง
ไม่ต้องเขามีมาให้หมดเลย
อ๋อมีวิธีทำอยู่ข้างในด้วยนะครับอันนี้อ๋อ
อ่ะ
วิธีทำเป็นภาษาจีนแล้วจะ
รู้เรื่อง มาเปิดอันนี้ก่อน
ต้องเอา เฮียวะมาว่ะเนี่ยมาแปล
นี่เขียนเลยให้
Hi แปลว่าสวัสดี
ว้าอันนี้เป็นชูช้อนส้อม
เอาดูหน่อยอาณาจักรค่อยๆอ๋อมีพร้
ตะเกียบ มีทิชชู่
อมกินที่ไหนก็ได้
ลองแกะดู
อุปกรณ์พร้อม
ทำไม มันมีเหมือนตรงๆด้วย
โอ้โหนี่อะไรเนี่ยหลอด
นี่อะไรอ่ะ
ดูดิมีอะไรบ้าง
อ๋อ เขาให้ต่อที่ด้านตะเกียบเนี่ยเขามีรูป
อ๋อ ลองเลยลอง อ๋อทำดีอ่ะจินโอ้โห
นี่อย่างนี้ แล้วพอเวลาเราใช้เราก็
แล้วใช้ตรงไหนแล้วจับตรงไหนสีดำหรือสี
จับสีดำ
อ๋อใช่ไหมโอเค
ใช่ โอเค
รู้เรื่อง แล้วนี่มีอะไรอีกช้อน
อ่ะ ช้อน เอ้ย มีไม้จิ้มฟันด้วย
โอ้โหพร้อม
ว้าดีอ่ะ เป็นไง
โอ้โห
มันเป็นชาบูพรีเมียม
ดีมากมีช้อนแบบ อันนี้มีด้ามยาวด้วยนิดนึงอ่ะโอเคเลยทำให้ ตักซุปกินง่าย
ต่อมาข้างใน มีเป็น อันนี้ดูเป็น น่าจะเป็นเส้น
อะไรที่อัน
อันนี้เป็นเส้น
โอ้โหไหน
อันนี้เป็นเส้น
ขอดูรูปร่างหน้าตาเส้นหน่อย โอ้โห แพ็กเกจเป็นถุงฟอยล์อย่างดีนะครับ แล้วก็มีวิธีมี ตารางอะไรแคลอรี่อะไรสักอย่าง ว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้างส่วนผสม
ส่วนผสม อ่ะ
โอ้ดีเลิศประเสริฐศรี
อันนี้เป็นพวกผักน่าจะเป็นพวกผักเดี๋ยวเราค่อยแกะพร้อมกันทีเดียว
อ๋ออันนี้เครื่องข้างใน
ดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง
ดูเนื้อน้ำในข้างในมันมีเหมือนเป็นเส้นนะจับแล้วดูนิ่มๆน่าจะเป็นเส้น
ไม่ใช่หนูว่ามันเป็นพวกเนื้อ
อะไร
อันนี้เป็นเส้นเส้นแข็ง
อ่ะเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวลองดู
อ่ะข้างใต้มีอีก
ข้างใต้เพิ่งมีนี้ มีกระบะ มีสำหรับเป็นพลาสติกอันนี้
นี่ไง
เป็นเหมือนชามหรือเปล่า
ใช่ชาม
แล้วข้างในอะไรอีก
ข้างในข้างใต้นี้มี3อย่างเลย
มี
อันนี้เป็นถุงที่สำหรับให้ความร้อน
อ๋อขอดูอันนี้ชัดๆดิ เดี๋ยวคนไปซื้อกินตามแล้วกินก็ไม่ถูก มีข้อห้ามต่างๆนะครับอันนี้ เป็นถุงเขาบอกถุงให้ความร้อนนี่ ไม่เคยซื้อมากินแต่รู้ความรู้เลย
อันนี้น่าจะเป็นซอสหม่าล่า
โอ้
เป็นเหมือนซอส
นี่ตัวนี้ตัวเด็ด
อันนี้น่าจะเป็น อะไรสักอย่างไม่รู้
นี่ หมาล่าพ่นไฟพูดเอง แล้วก็อันนี้ก็คือ
อันนี้ไม่รู้เดี๋ยวต้องมาลองแกะพร้อมกัน
อันนี้ต้องลองแกะพร้อมกันอันนี้เป็นนิ่มๆเหมือนมีก้อนๆนิดนึงทำดู นะครับ
อ่ะดูกันเลย
ขั้นตอนวิธีการก็ต้องมา
ใส่ 1 2 3 4ลงไป โอเคใส่ลงไปให้หมดเลยแล้วก็ใส่น้ำ
สองสาม
โอเค1 2 3 4ไม่รวมอันนี้
โอ้โห
อ่ะ
อ่ะ
โอเคเริ่มจากถุงนี้ก่อนละกันใหญ่สุด
อันนี้มันคืออะไร
เฮ้ยอันนี้ก่อนดีกว่าเส้น
อ่ะให้ดูชัดก่อนดิอย่าเพิ่งอีดี
นี่
เออ อ่ะเส้น
เส้น
เดี๋ยวดูเรื่อง อ่ะ ไหนดูเป็นไงเป็นเส้นหมี่ใช่ไหมเนี่ย
เหมือนวุ้นเส้นเหมือนวุ้นเส้น
อ๋อ
แต่เส้นน้อยไปหน่อยนะ
เส้นเหมือนวุ้นเส้นอ่ะอ๋อใช่ใสๆน่าเหมือนวุ้นเส้นมากกว่า
อ่ะต่อมาอันนี้
อันนี้คืออะไร
เป็นรูปมันเป็นรูปผัก
อ๋อเป็นรูปผักอ่ะลองดูว่าข้างในมันมีอะไรบ้าง เอาเทรวมกันเลยเหรอ
เทรวมกันหมดเลย
อ้าวดูหน่อยดูหน่อยอุ้ย
เฮ้ยนี่
อุ้ยมีรากบัว
นี่ให้ดูให้ดู
มีรากบัวอ่ะดูดิ
อันนี้
มีรากอันนี้รากบัว
เฮ้ยมันไม่ได้เป็นแบบแห้งๆนะ
มีน้ำเลยแล้วก็มีสาหร่าย
นี่ อันนี้เห็ดหูหนู
มีเห็ดด้วย
สาหร่าย
เห็ด
หน่อไม้
มีหน่อไม้โอ้โหของแถลงนี่หว่า กินเป็นไงกิน
หอมนะ กลิ่นโอเค
เป็นไง กินโอเคอ่ะ
ก็มันยังไม่ได้ต้มอ่ะ
ดู อ๋อมันยังไม่ต้ม
ต่อมา
ดูนะครับ
ถุงนี้
โอ้ทำดีอ่ะ
อะไรเรามาลุ้นกันดีกว่า
ต้องลุ้นกันเองเพราะเราไม่เคยกินเหมือนกันอันนี้ครั้งแรกเลย
เอ้ยอันนี้
เปิดครั้งแรก
อ๋ออันนี้ก็เป็นเหมือนกันนี่
อะไรเอ่ย อ๋อขิง
จริงเหรอ
ขิงเปล่า อ๋อ ขิง
ข้าวโพดก็มา
โอ้โห มีขิง มีข้าวโพด มีเหมือนหัวไชโป๊
ขิงเหรอ
กิน กินดูดิ เฮ้ยเออแต่
ไม่ใช่นะ เดี๋ยวเราค่อยลองชิมตอนมันต้มเสร็จ
ข้าวโพดลองดมดิกลิ่นเป็นไงข้าวโพดกลิ่นเป็นไง
เปรี้ยวไหมอ่ะ
เออเขาทำข้าวโพดกลิ่นไม่เปรี้ยวโอเคอ่ะ
ไม่เปรี้ยวนะ เป็นไงอุ้ยผักเยอะอ่ะ
โอ้โหผักอู้ฟู่ดู
ต่อมา ถึงทีเด็ดเราแล้วซอสหม่าล่า
เอ้ยใส่อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
แล้วน้ำอ่ะอ๋อนี่เตรียมมาแล้วโอเค
เตรียมน้ำมาแล้วครับ
อืม
เอาลงไปข้างล่าง
อืม ขอชม
หืมหอม ได้เรื่อง
อืม
นี
ค่อยๆดีเทค่อยๆดี
่ โอ้ย
โอ้โห หมาล่าโอ้ย เจ้าแม่หมาล่า
กลิ่นมากลิ่นมา
กินใช้ได้กินหอมกินหอม
เนื้ อมาเยอะเลยอะ
อ๋อนี่ เอาออกทุกอนู กลัวหมาล่าไม่แซ่บเจ้าแม่สายแซ่บ นี่โอ้
มันน่ากินมากทุกคน
เอ้ย
คือตามจริงที่มันมีชาบูมันมาเปิดแล้วที่เซ็นทรัลเวิลด์แต่ว่ายังไม่ได้ไปลองไปกิน
โอ้โหโฆษณาพร้อม โอ้
เราต้องลองกินนี้ไปก่อน
อันนี้สำหรับคนที่อยู่บ้านนะครับโควิดเนี่ย
นี่
เหมาะผมบอกแล้วเหมาะ
เอาไปล้างให้หน่อย
เฮ้ย
อ่ะ โอเคต่อมาเราจะใส่น้ำมัน ลองชิมไหม
นึกชิมก่อนดิเป็นไง รสชาติ
หอม อม
เผ็ดไหม
ไม่เผ็ดอ่ะ
เด็กอะเด็กกินได้ไหม ไม่น่าจะได้นะ เด็กเล็กอะ
ไม่น่าจะได้
ต้องเจ้าแม่สายแซ่บเท่านั้นถึงจะ
ต่อมาเราจะใส่น้ำนะคะเท่าขีดนี่มันมีขีดอยู่ตรงนี้
ไหนอ๋อ
นี่
ค่อยๆเย็นๆ
ใส่ลงไปเลย
อ๋อมีขีดอยู่ให้นะครับโอ้โหก็ทำดีอ่ะแพ็กเกจจิ้งดูดีอ่ะ อ๋อ ใส่เท่าไหร่อ่ะน้ำอ่ะ
นี่ไงใส่เท่าขีด
อ๋อเอาเข้าขีดตัวสิใช่ใช่ใช่
เอาให้เราเอาให้ไม่ถึงมากเพราะว่าเดี๋ยวไม่แซ่บ
อืมอืม
ต่อมา เราก็ใส่อันนี้
อืม
ยกอันนี้ออกก่อน
อันนี้คือผงไอ
ให้ความร้อน
ที่ให้ความร้อนเลยนะครับ ไม่ต้องต้มอ่ะไม่ต้องเอาไปต้มในนั้นอ่ะใส่ในนี้ได้เลยอ่ะดูดิมันแล้วมันกันความร้อนได้ไหมอ่ะ
ได้เลย นี่
เหรอ
น้ำถึงขีดนี้
อ๋อต้องมีน้ำด้วย
น้ำด้วยอ่ะเอาถุงมาใส่
อ๋อก็คือเบื้องต้นก็คือใส่ผงนี่ก่อนผงให้ความร้อนแต่ระวังลงนี่นะ
ไม่ใช่ไม่ต้องแกะเลย
ไม่ต้องแกะอ๋อเหรอ
ใช่ใส่ไปทั้งถุงนี้
โอ้ทำดีอ่ะ
นี่ปุ๊บ
อ๋อใส่อย่างนี้เลยเป็นถุงอย่างนี้เลยนะครับง่ายๆอ่ะ
นี่ ใส่อันนี้
คิดได้ไงอ่ะ
ถึงขีดเนี้ยขีดที่มันมีภาษา
เออ อ่านออกเปล่าภาษา เฮ้ย มัน Amazing อ่ะร้อนไหม
เฮ้ยอย่าพึ่งไม่กล้าจับ
เฮ้ยยัง
ไม่เอา
ดูก่อนดิมันร้อนเปล่าค่อยใส่ดิ
ไม่เอา ใส่ไปเลย
อ่ะ
ใช่มันจะมีควัน
อะไร
ปิดฝา ปิดฝาไว้นะ
อะไร สามารถอุ่นเองได้อ่ะ
ปิดฝาไว้
ไม่ต้อง ตั้งเตาอ่ะสุดยอดอ่ะ
เฮ้ย ลืมใส่ต๊อกบกกี้อ่ะทำไงอ่ะใส่ก่อนไหม
ก็แกะเลยใส่เลย
เขาบอกว่าให้รอ15 นาทีนะเนี่ย เฮ้ยมันมีเสียงแล้วเราสามารถเปิดได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยดูนะครับดูครับ มีควันออกมา
เฮ้ยเราใส่ต๊อกบกกี้ได้ไหมอ่ะ
ปิดปิดปิดลูก เดี๋ยวดิเมื่อกี้เห็นมีควันออกมานะครับ เดี๋ยวเอ้าไม่เห็นเลยออกแล้ว
อย่าพึ่งดิ
เฮ้ย
เฮ้ยแกะต๊อกบกกี้ไม่ทันอ่ะลืมใส่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยใส่ก็ได้
หรือมันไม่สุกนะ
อ่า
ต้มข้างในก็ได้จริงเหรอ
เออไปต้มก่อนเดี๋ยวไม่ผิดสูตรผิดสูตร
อยากกินอ่ะ อย่าพี่
เมื่อกี้เห็นมีควันออกมานิดนึงแต่นี้ยังไม่เห็น
โหต๊อกบกกี้แข็งมากที่เราซื้อมา
ไปต้ม
อ๋อเขาห่อพลาสติกมาให้ด้วยนะอันเนี้ย ใส่แค่นี้พอไหม4
อืม
ชิ้น
อืม
น้อยไปปะ
ลองใส่ดูก่อน
เดี๋ยวเผื่อมีคนแย่ง
ลองใส่ดูก่อน
ใส่ไปในนี้สักนิดหน่อยนะคะ
ตัดครึ่งหนึ่งให้มันเล็กหน่อยวะ
มันเป็นชิ้นมันอยู่แล้วแต่ว่าหนูเอาไม่ออก ขาดเลย ฉันเอาไม่ออก
อันนี้ไม่เห็นมีควันเดี๋ยวจับดูก่อนนะครับร้อนไหม อุ้ยร้อนนะครับร้อน
เปิดได้ไหมเปิดได้ไหมเขาห้ามเปิดอ่ะ
ร้อน อุ้ยจับร้อนอย่าเพิ่งเปิดอุ้ยร้อนครับร้อนร้อนเลยอ่ะ
ร้อน เนี่ยเขาห้ามเปิดอ่ะ
โอ้โหสุดยอด
15 นาที
ร้อนอ่ะทำได้ไงอ่ะเก่งอ่ะ
เปิดได้ไหมลองเปิด
โอ้
งั้นเอาสัก6 อันแล้วกัน
เฮ้ยร้อนจริงๆอ่ะ
อ่ะ อันนี้นะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่หนู
โอ้โหสุดยอดบอกเบอร์
ไม่ติดต่อทางช่องทางนี้ได้เลยค่ะช่องทางที่ลงคลิป
อ่า
กล่องนี้นะคะ199 บาท
อืม ขอเบอร์บอกเบอร์ด้วยดิ
ไม่รวมค่า 0915991469 นะคะ
โอ้โหสุดยอดเขาบอกว่ามันดีอ่ะมันดีมากอ่ะ มันเป็นอะไรที่ work สำหรับ กินที่บ้านอ่ะสั่งไปแล้วกินได้เลยอ่ะไม่ต้องต้มไม่ต้องไปหาหม้อเลยอยู่ที่ไหนก็ได้อยู่ทะเลก็ได้อยู่ภูเขาก็ได้ กินได้เลย
แล้วแบบมันใหญ่นะดูเห็นไหม
ใหญ่คุ้ม
ปกติอะของยี่ห้ออื่นมันจะเล็กกว่านี้
คุ้มครับคุ้มดูแล้วไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะร้อนอ่ะนี่ร้อนเลยอ่ะ เรากินได้ทุกที่อ่ะร้อนๆอ่ะ เฮ้ยอย่างนี้ หน้าหนาวยิ่งเหมาะมาก อยู่บนภูเขาบนป่า
ตอนนี้ผ่านไปกี่นาทีแล้ว น่าจะสัก5
อืม
นาที
อืมยังไม่ถึง
อีก
2 นาทีเอง
อ่ะ
อืม
ตอนนี้เอาให้ได้เที่ยง 15แล้วกัน
อืม
เที่ยงเหรอ อะไรวะโอเค อ่ะรอไปแง้มๆหน่อยไหมให้ลองดูควันหน่อยไหม นี่ครับสังเกตมีรูระบาย
มีรูระบายออกเห็นไหมควันฉุยๆนะครับเนี่ย เห็นเป๊ะโอ้โหไม่น่าเชื่อนึกว่าใส่ถ่านไว้ข้างในอ่ะ
ตับตับ ควันเยอะมาก
เจ๋งมันเจ๋งมากขอบอก ป๋าไม่เคยเห็นเลย
กี่นาทีแล้ว ดูควันโอ้โห
ควันฉุยๆแต่นะเห็นจะเห็นควันไหมเนี่ยอยากเห็นควัน
เห็นไหม
ไม่เห็นมันฉุยๆอยู่นิดหน่อยโอ้เนี่ย
ร้อน
ร้อน
เอาไว้กินได้ยัง
โอ้ ร้อนอ่ะร้อนจีอ่ะ แปลว่าน่าจะได้แล้วนะ
ชิมอันนี้กัน
ลองเปิด
แต่อันนี้อร่อยนะ ต้องลองกิน อร่อย
ลอง
ไม่หนูถึงให้ป้าเปิด
เอ้ยเปิดเองดีเปิดค่อยๆค่อยๆแง้ม เฮ้ยโอ้โหมันแน่นมากอ่ะบอก
ไม่นี่อันแรกนี้อันแรกนี้
เหรอเอาแกะเองดิค่อยๆแกะ
กลัวมันร้อนอ่ะ
ค่อยๆแง้มเดี๋ยวดูวิธีนะ ที่ค่อยๆนะ ค่อยจับหน่อยไม่แน่ใจโอ้โหสุดยอดอ่ะ
ร้อนไปข้างก่อนแล้วกัน
ควัน
หนึ่ง สอง สาม โอ
โอ้ สุดยอด
ย ร้อน
ควันฉุย ควันฉุยๆเลย
เฮ้ย
คนไหน โอ้โห ขอบอกหน้าตาดูดีอ่ะ มันได้กลิ่นอ่ะเอาควันฉุยขนาดนี้เลยอ่ะ
ดูวุ้นเส้นดีกว่า
เออวุ้นเส้นดูเส้น
ว่ามัน
เอาคีบมาดูทีละอัน
แต่ว่า นี่ไงวุ้นเส้น
โอ้โห สวยงาม
หนูว่าเราสามารถใส่วุ้นเส้นเราเองได้ด้วย
แทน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 
ชิม
เฮ้ย เนี่ยมัวละ
หนูอยากรู้ว่าอันนี้อะไร
โอเคไหม เดี๋ยวมีชิมให้ดูนะว่าอร่อยไหม
โอ้โห ช่วงเวลานั้นมีพระมาส่งอีก
อืม หนูรู้ ที่มันอยู่ใน ก๋วยเตี๋ยวอะที่มัน มีต้องชิม
นี่นะครับ
อืมได้เลย
สำหรับครอบครัวได้เลยครับกินกันสองคนแม่ลูกโอ้โหฟิน
คือแบบ มันอะที่มัน
อันนั้นรากบัว
ไม่ มันอะ
ลองชิมกันโอ้โหฟินเฟอร์
อืมอืมมัน
อะไรอันนี้
ฉันเรียกไม่ถูกแต่ฉันเคยกิน
หรือมันเป็นมันฝรั่ง
อ๋ออาจจะเป็นได้
มันฝรั่ง
อืม
มันฝรั่งหรือเปล่า
มั้ง ไม่รู้อะแต่ หอมอร่อย
ข้าวโพด นี่
เห็ดหูหนูดำ
โอ้โหขอ
นี่
ไม่พาไปกิน มาอิ่มข้าวอยู่โอ้โหที่ขอ ดูหน่อย อันนี้
อุ้ยมีรากบัวด้วย ดูนะ
รากบัวโชว์ สลายเป็นไง
สาหร่ายเป็นแผ่นเลย
ใช้ตะเกียบเป็นป่ะเนี่ย
อร่อย
ม่วนจริงเลย
ก็ได้เท่านี้แหละ
แต่ว่านี้จะไม่มีเนื้อสัตว์นะคะ
อ๋อไม่มีเนื้อสัตว์เหรอ
อ่านี่นี่
เราใส่เองได้นี่นะเราสามารถใส่เองได้
ใช่
นี่
ดูแล้วแบบเครื่องเขาอะ
แน่นมาก
เครื่องแน่นเครื่องแน่น
เนี่ยมีเม็ดแบบเม็ดชาด้วยอะถ้าเรากินเม็ดนี้ไปนะมันจะชา
อ๋อ เม็ดหม่าล่าใช่ไหมที่มันจะชาลิ้น
ใช่
นี่ไง
แบบ
แน่นแน่นแน่น
ชาลิ้นชา
เครื่องเยอะ
ลองทดดิลิ้นชาเปล่า
นี่ หน่อไม้
อันนี้คืออะไร
ข้าวโพด
ข้าวโพดนี่ข้าวโพด
<laughs> ร้อน
บอกเลยต้องกินกับข้าว
หน่อไม้
รสจัดมาก
คุ้มนะผมดูแล้วชามใหญ่นะเนี่ยชามใหญ่มาก ไม่แพงไม่แพง
199รวมส่ง
ขึ้นภูเขานี้สบายเลยนะช่วงหน้าหนาว
ขึ้นภูเขาไปเที่ยวเนี่ย ติดไปนี่ไม่ถูกไม่ผิดหวังเลยเด็กๆนะได้กินกันนะฟินๆน่ะยิ่งหน้าหนาวนะโอ้โห สุดยอด
อร่อยลองซดน้ำหน่อยซดน้ำ
นะครับ
เหมือนตอนเราไปภูทับเบิก
ช้อนอยู่ไหนอ่ะ
ระหว่างนี้ก็มีพระมาส่ง
นี่
พระหลวงปู่ใหม่
ชาหนูบอกเลย แบบรสชาติอร่อยอ่ะ วันนี้จัดเต็มมาก
อ้าวกินแล้วก็ต้องจัดเต็ม
หนูว่าถ้าเราใส่ต๊อกบกกีในเนี้ยมันสุกได้เลย หนูจะซดน้ำให้ดู
กุ้งไหมกุ้งต้องมีกุ้งด้วยไหม
ก็แล้วแต่เราไงเรา
มันต้องมีหมูสไลด์นะ
อุ้ยแต่หนูแค่กินไปนิดเดียว มันชาแล้วอ่ะ
ถ้ามีแบบเบคอนหน่อยนะโอ้โหใส่นะ ลูกชิ้นที่เป็นลูกชิ้นเลข8อะไรตรงนี้นะโอ้โห ชีวิตน่าจะดี
น้ำอร่อยเข้มข้นกินกับข้าวได้
อร่อย อ่ะปลาลองชิม
เฮ้ยไม่ได้ดิ โอ้ยอ้าว
เฮ้ยอันนี้หน่อไม้
มาขอช้อนหน่อย ชิมเอง ลองเอง
ถ่ายให้ มาใกล้ๆเอาหน้ามาใกล้ๆ โอ้ยดู น้ำซุปมันแบบ
น้ำซุปนะสังเกตว่ามีน้ำมันเหมือนน้ำมันงาครับเนี่ยเห็นเป็นเงาเงานิดนึงครับนี่ เหมือนน้ำมันงา นม หอม หอมหม่าล่า โอ้
ร้อน
ใจได้ เครื่องเทศต้มยำ ใช้ได้เลยครับเหมือนอยู่เมืองจีนเลย รสชาติดีขออีกทีหนึ่ง
เป็นไง
<coughs>
<laughs>
เยี่ยม ไม่ลองแล้ว คุณจะเสียใจ
ใช่199 บาทนะคะลดผักรวมส่งแล้วสั่งได้ที่หนูเลยบ๊ายบาย
เบอร์ติดต่อ